และยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นที่ 6 ครับกับ FC Andorra ครับกับการปลุกปั้นทีมเล็กๆ จากประเทศอันดอร่าครับให้ไปสู่ความยิ่งใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปนให้ได้ครับ แน่นอนครับในปีที่แล้วครับเราได้แชมป์ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาได้เรียบร้อย ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการที่ไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกครับ แต่ว่าเราได้แชมป์ซึ่งในปีนี้เราจะได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกครับในฐานะแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเอง และแน่นอนครับในปีที่แล้วเนี่ยถ้าทุกคนจำได้ครับเราได้เสียทางด้านของเซเรนีปันออกจากทีมไปครับด้วยการฉีกสัญญาไป 130 ล้านยูโร เงินจำนวนนั้นนะครับผมเราได้เอาเนี่ยไปปิดดีลทางด้านของคอบบี้เมนูเข้าสู่ทีมแหละครับนอกเหนือจากนั้นนะครับผมเงินค้างที่เรายังสามารถใช้จ่ายได้ในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาครับผมได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ครับกับการไปปิดดีลทางด้านของเปาคูบาซี่ครับเข้าสู่ทีมครับจากบาเยิร์นมิวนิกครับแต่ว่าในรายคูบาซี่เนี่ยพี่แกราคาแพงแพงครับเราก็เลยจำใจต้องเอาทางด้านของมาตินครับประกันหลังวัย 24 ปีเนี่ยไปแลกกับคูบาซี่มา ซึ่งราคารวมๆครับบวกกับนักเตะแล้วเนี่ยคูบาซี่ที่เราเสียเงินไปก็อยู่ราวๆประมาณ 120 ล้านยูโรนะแต่ผมว่าคุ้มครับคูบาซี่นี่คือตัวจบกองหลังของเราได้แน่นอนเลยครับซึ่งล่าสุดครับโรมาโน่ก็ here we go เรียบร้อยครับ swap deal นี้เนี่ยถือว่าบรรลือโลกเหมือนกันนะและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คูบาซี่ครับเข้าสู่ทีมของเราครับในฤดูกาลใหม่นี้นะครับเป็นการขยับเขยื้อนการเสริมทัพที่ยกระดับทีมอย่างแท้จริงครับผมเชื่อว่าน่าจะมาเป็นแกนหลักให้เราได้ยาวๆครับเพราะว่าน้องเพิ่งอายุ 23 ปีเท่านั้นเอง หากใครต้องการเติม FC Coin ให้นึกถึง m8x.com เว็บไซต์เติม FC Coin ที่ถูกสะดวกและปลอดภัย มีให้เลือกช็อปแบบหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PC Xbox หรือว่าจะเป็นตระกูล PS ก็สามารถที่จะเลือกช็อปกันได้ตามใจ พิเศษวันนี้ใช้ส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ถ้าใครอยากเติม Coin FC ให้นึกถึง m8x.com กันเลยถ้าอยากจะเติมเกมให้นึกถึง Elastic Shop เพจรับเติมเกมคุณภาพที่เปิดมามากกว่า 5 ปี และผู้ติดตามมากกว่า 80,000 คน มีบริการเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย และถ้าอยากเติมเกมเมื่อไหร่ให้นึกถึง Elastic Shop ได้เลย และในปีที่ 6 ครับเรามี budget อยู่ราวๆ 84 ล้านยูโรนะก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ในปีที่แล้วครับย้อนกลับไปเราได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเข้าไปครับ แต่ว่าถ้าเรากลับมามองในลาลิก้าสเปนเนี่ยเราจบเพียงแค่อันดับที่ 8 นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยพอใจครับในลีก เราอาจจะต้องพัฒนามากขึ้น และแน่นอนครับหลังจากที่เราได้คูบาซี่เข้าสู่ทีมเลยครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเซนเตอร์ตัวขวาของเราอย่างคูบาซี่ครับจะได้จับคู่กับเซนเตอร์ตัวซ้ายอย่างอาเซนซิโอครับจากเรอัลมาดริดครับ เป็นคู่แค้นกันมาก่อนแต่ว่าสุดท้ายก็มาเป็นเพื่อนนะครับผมในอันดอร่านั่นเองแน่นอนครับในปีนี้เนี่ยผมจะไปหาแบ็คขวาที่อัปเกรดให้กับทีมเราได้ดีมากขึ้นนะครับผมบอกว่าในรายของเรนเดอร์เนี่ยเติบโตอาจจะช้าไปผมต้องการแบ็คขวาที่มายกระดับในส่วนของแผงหลังให้ดีขึ้นอะไรครับผมดีลแรกที่มาแบบฟ้าผ่าครับคือจะได้ของลุคลอสซี่ครับตัวนี้ free agent ครับและแอตเลติโกมาดริดกำลังจับตามองอยู่ด้วยเฮ้ยผมว่าเป็น free agent ที่น่าสนใจนะเพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูวัยปีก็18และสูง6ฟุต3นะครับถือว่ารูปร่างดีมาก status ก็โคตรดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเราไม่เซ็นฟรีตอนนี้จะเหลือได้อย่างไรทุกคนไปลุยกันและก็เรียบร้อยครับกลายเป็นว่าคนแรกที่เราดึงเข้าสู่ทีมในปีนี้ก็คือ free agent อย่างลุคลอสซี่นั่นเองครับเป็นผู้รักษาประตูที่เราไป hijack ตัดหน้าอาร์เรโกมาดริดมาได้ครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่าอนาคตไกลนะแล้วก็น้องเนี่ยไม่มีต้นสังกัดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เสร็จเราเลยครับถือว่าเราได้ของดีเข้ามาสู่ทีมเลยนะฮะปีนี้และแบ็คขวาที่ผมสนใจครับก็คือชอนฟิลิปบาเร่จากเอลเช่ครับถือว่าเป็นนักเตะ new gen ที่ศักยภาพดีมากครับราคาก็ดุดันนะครับผมตาม status ของเขานั่นแหละครับซึ่งก็เป็นแบ็คขวาที่ผมมองว่าอัปเกรดได้อย่างดีเลยนะและในที่สุดครับเราก็ไปสู่ขอจากเอลเช่ได้สำเร็จครับราคาจบลงที่63ล้านยูโรครับก็แอบตึงเหมือนกันแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยครับและสุดท้ายครับเราก็ไปดิวชอนฟิลิปบาเร่เข้าสู่ทีมได้เรียบร้อยครับถือว่าไม่ต้องปรับตัวด้วยนะอยู่กับเอลเช่ก็อยู่ในลีกสเปนนั่นแหละครับข้อดีของบาเร่ที่ดีกว่าเรนเดอร์ชัดเจนก็คือความเร็วครับแต่ 90 ครับทั้งการออกตัวและก็การ sprint นะก็ต้องดูครับว่าจะยกระดับเกมฝั่งขวาให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหนครับทั้งเกมรุกและก็เกมรับนั่นเองครับและในปีนี้ครับผมกำลังตัดสินใจครั้งใหญ่ทุกคนผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าผมอยากจะปล่อยขายอันโตนิโตคอเดโรครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยโอ้โหเขาแบกเรามาหลายปีนะทำไมเราถึงอยากขายใช่ไหมค่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะมาช่วยปั้นทีมของเราให้แข็งแกร่งขึ้นได้เพราะว่าได้150ล้านยูโรบวกแน่ๆครับทุกคนจำใจต้องปล่อยคอเดโรออกจากทีมครับเพราะว่าอยากจะให้ทีมมีตัวนักเตะที่เข้าแผนมากกว่านี้นั่นเองและล่าสุดนะครับโอ้โหทางด้านของบอลหมัดไม่รอช้าครับพี่แกกด release clause 250 ล้านยูโรของคอเดโรและปิดดีลสำเร็จเลยครับโอ้ยโอ้โหและที่สุดครับทางด้านของอันโตนิโตคอเดโรครับก็ถูกฉีกสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยครับเขาเนี่ยตกลงย้ายซบบอลหมัดด้วยราคาค่าตัวที่250 ล้านยูโรนี่น่าจะเป็นนักเตะที่แพงที่สุดของ FC ANDORRA แล้วแหละครับถือว่าแน่นอนแล้วครับเราเสียนักเตะที่เก่งที่สุดออกไปและเราก็ได้เงินที่มากที่สุดเข้ามาเลยครับและได้กึ่งปีกคนแรกที่ผมสนใจครับก็คือทางด้านของเดสเล่ดูเอครับแน่นอนครับเรามีเงินอยู่200กว่าล้านครับการจะทุ่มซื้อดูเอไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแต่ว่าต้องใช้เงินหลักร้อยล้านบวกแน่ๆครับแต่ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดทีมเกมรุกอีกหนึ่งขั้นเลยนะผมว่าก็ดูใช้ได้ครับ ในส่วนของดิวเดสเล่ดูเอครับเขาโก่งไป190 ล้านนะ ก็เป็นอีกหนึ่งดิวที่เราไม่น่าจะปิดดิวได้ครับเราก็เลยต้องตัดใจทั้งสองคนไปเลยแหละครับสุดท้ายครับเรา downgrade ดีกว่าทุกคนเราอาจจะไม่ต้องเซ็นแพงมากครับเรามาจบที่วิลเลียมโกเมสครับตัวนี้เนี่ยจากทางด้านของวูฟแฮมตันคือเราเนี่ยใส่ลิสโกเมสไว้ในทีมเราตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วแหละ และสุดท้ายครับโกเมสก็จบที่80 ล้านยูโรครับก็ถือว่าราคา รับได้อยู่ครับกับอายุน้องยังน้อยอยู่นะ แน่นอนครับการดึงโกเมสเข้ามาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าคอเดโรที่เรา มีอยู่ตอนแรกเลยครับแต่ว่าเราเนี่ยก็อาจจะได้เสริมหลายตำแหน่งครับทุกคนเพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากครับยังมีเงินเหลือครับจากคอเดโรเนี่ยเราจะไปเสริมตำแหน่งอื่นเพื่อเสริมแกร่งให้มันดูสมดุลทุกตำแหน่งนะซึ่งแน่นอนครับโกเมสเนี่ยจะเข้ามาเล่นในส่วนของหน้าขวาทุกคนและเราจะขยับชานเวอร์จิรี่ไปเล่นหน้าซ้ายแทนซึ่งก็จะเข้าแผนของเราตามที่เราตั้งหวังไว้ครับเพราะว่าเวอร์จิรี่พี่แกถนัดซ้ายตั้งแต่แรกครับแต่ปีที่แล้วเดี๋ยวไปเล่นขวานั่นเองฮะและโกเมสครับจะลงในส่วนของหน้าขวาครับและเวอร์จิรี่ครับจะลงในส่วนของหน้าซ้ายขยับไปอยู่ฝั่งซ้ายแทนเอาล่ะผมมองว่าชุดนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีนักเตะเป็นตัวแบกหวือหวาเหมือนชุดก่อนนะแต่ว่าก็ดูสมดุลแต่ละตำแหน่งดูเติบโตไปพร้อมๆกันได้ค่อนข้างดูดีเลยครับและหนึ่งกองกลางครับวัย 25 อย่างปาโบกาบี้ผมมองว่าเราน่าจะเอามาแทนกรานาดอสได้ทุกคนคือกาบี้เนี่ยพี่แกเล่นได้หลายรูปแบบมากครับจะให้เป็นตัวตัดก็ได้นะถึงแม้จะเป็นตัวเล็กจะเล่นเป็น box to box ก็ได้หรือว่าจะเป็นกึ่ง playmaker พี่แกก็ทำได้เลยครับเพราะว่าความหลากหลายในตัวถือว่าสูงมากและในที่สุดครับเราก็ไปปิดดีลกาบี้ได้ด้วยราคา108 ล้านยูโรครับจากบาซ่าเขายอมนะฮะแต่เงินก็ถึงใช้ได้อยู่ ร้อยครับสุดท้ายเราปิดดีลเซ็นสัญญากับกาบี้ได้เรียบร้อยครับ 170,000 ยูโรต่อสัปดาห์ครับกับสัญญายาว 5 ปีเลยครับ ถ้าดูเผินๆนะกาบี้เนี่ยเหมือนจะค้าแข้งมานานแล้วทุกคนแต่ว่าเอาจริงน้องเพิ่งอายุ 25 นะถือว่ายังอยู่กับเราได้ผมว่าเกิน 6-7 ปีแน่ๆครับและยิ่งเล่นในลาลิก้าสเปนเนี่ยผมว่าน่าจะยืดอายุได้มากกว่าเดิมครับก็ถือว่าโอเคครับตอนนี้เราได้กองกลางชั้นเชิงสูงพละกำลังดีและก็บ้าดีเดือดด้วยครับเรียกว่าอยู่ในตัวเดียวกันสำหรับกาบี้นะและแน่นอนครับทางด้านของกาบี้จะลงมาแทนกรานาดอสนะครับผมก็ถือว่าเป็นกลางที่ผมว่ามองภาพค่อนข้างดูทรงดีนะกลางรับเนี่ยเป็นคาซาโดครับซ้ายเนี่ยเป็นเมนูนะและขวาเป็นกาบี้ผมว่าชุดเนี้ยอาจจะเล็กทั้งหมดนะแต่ว่าชั้นเชิงสูงทุกคนเลยครับและอุ่นเครื่องในเกมแรกครับกับนิวคาสเซิลครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เรายังต้องปรับตัวกันค่อนข้างเยอะเลยครับผมโดยนักเตะชุดใหม่นะยังคงไม่เนียนครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยก็เสมอมาได้2-2ครับโดย1ประตูครับจากทางด้านของ กาบี้ครับนักเตะใหม่ของเราแล้วก็จานเวอร์จิรี่ครับปีกซ้ายที่ถูกขยับมาจากปีกขวานะก็ถือว่าโอเคแต่ว่าก็ยังเก็บผลการแข่งขันดีๆไม่ได้ทุกคนและเกมอุ่นเครื่องเกมที่2ครับกับการเจอกับสตุตการ์ดครับเกมนี้เราก็ดูจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเลยครับผมนักเตะของเราปรับเปลี่ยนบางจุดครับและก็สามารถถล่มไปได้ 4-0 เลยนะ แน่นอนครับเกมอาจจะยังไม่ได้ดูดี 100% แต่ว่าวันนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คือทางด้านของเวอร์จิรี่ครับกดไป2ประตูครับกับการลงเล่นในหน้ากึ่งปีกซ้ายแล้วก็นุยเนสครับเด็กดาวรุ่งของเราที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยได้ลงในส่วนของหน้าขวาและพี่แกก็เล่นได้โคตรซึ่งในแต่ละประตูครับก็ถือว่ามาจากการเข้าทำที่ค่อนข้างสวยงามของอันดอร่าในเกมที่2นะ และเกมสุดท้ายในการอุ่นเครื่องครับเราเจอกับยูเวนตุสครับเกมนี้เนี่ยเราได้ทดสอบแท็กติกกันอย่างแท้จริงครับเพราะยูเวนตุสเนี่ยพี่แกมาระบบที่ค่อนข้างรัดกุมนะสุดท้ายครับแม่เราเสมอกันมาจนถึง90นาทีและนาทีที่90ครับทางด้านของอันดอร่าครับยิงประตูชัยได้จากดาวรุ่งอย่างบาจี้ครับ กองหน้าสำรอง จากการแอสซิสต์ของวิลเลียมโกเมสครับปีกขวาที่ลงมาในครึ่งหลังนะฟอร์มถือว่าร้อนแรงครับ3เกมในการอุ่นเครื่องเราไม่แพ้ใครและเก็บชัยชนะรวดเลยครับในปีนี้และการแข่งขันของ FC Andorra ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแหละครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันกับชุดนี้ของเราครับที่บิวเข้ามาใหม่ในปีนี้เนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะนะก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนครับและเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนช่วงท้ายฤดูกาลครับทุกคน let's go และในปีนี้ครับอันดอร่าจบอันดับที่3ของศึกลาลีกาสเปนโอ้โหปีหน้าอันดอร่าจะได้ตั๋วไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยครับทุกคนในปีที่7นะโอ้ถือว่าเราเติบโตกันมาอย่างยาวนานครับและปีที่7ปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่เราจะได้ไปโชว์แสงในฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ครั้งแรกนั่นเองในส่วนโคปาเอสปัญญาเนี่ยเรายังคงไม่สมหวังนะมากสุดครับเราเข้ามาถึงรอบ quarter final แล้วเราไปแพ้เรอัลเบติสครับสุดท้ายเนี่ยเบติสเนี่ยเป็นแชมป์ด้วยครับก็คือเราแพ้ทีมแชมป์นั่นแหละทุกคนและยูโรปาลีกครับผมเราก็ตกรอบตั้งแต่รอบ quarter final นะก็ต้องยอมรับครับว่าอันดอร่าเนี่ยถึงแม้จะได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมาแต่ว่าในฟุตบอลยุโรปครับก็ยังถือว่าประสบการณ์น้อยมากครับสุดท้ายครับเป็นแชมป์ของคลับบรูซไปในปีนี้นะและฤดูกาลนี้นะครับผม Player of the Season ของลาลิกาสเปนครับตกเป็นของโจฮานบากาโยโก้ครับโอ้โหเนี่ยเห็นหน้าเห็นตาแล้วไม่คุ้นชื่อจริงๆแต่โอถือว่าพี่แกเติบโตขึ้นมาได้อย่างสุดยอดครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปากาโยโก้อยู่ทีมอะไรนะเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีและสุดท้ายครับแชมเปี้ยนลีกครับตกเป็นแชมป์ของเรอัลมาดริดครับทีมจากลาลิก้าสเปนนั่นแหละโอ้โหปีนี้ก็ต้องยอมพี่แกนะได้ทั้งแชมป์ลาลิก้าและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมายิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งส่วนทีมที่เข้าชิงเนี่ยคือ PSV ครับผมว่าไม่ธรรมดานะเราอาจจะต้องไปส่องฟอร์มนักเตะ PSV บ้างครับเพราะดูเข้ามาลึกเหลือเกิน เรามาเช็คฟอร์มนักเตะใหม่กันหน่อยครับ คนแรกคือวิลเลียมโกเมสนะครับผมที่เข้ามาในตำแหน่งหน้าขวานะ ลง 56 เกมถือว่ามากสุดในทีมเลยนะ เป็นตัวหลักครับ แล้วก็ยิงไปถึง 16 ประตูครับ เก็บไป 10 แอสซิสต์นะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ผมว่าก็พอใช้ได้ครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดีพอที่คาดหวังได้นะ ส่วนคนที่ฟอร์มดีกว่าทุกคนก็คือยานเวอร์จิรี่ครับทุกคนยิงไปถึง 28 ประตูครับทุกคนในตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้ายโอ้โหหลังจากที่เขาเนี่ยโดนย้ายมาฝั่งซ้ายครับมาแทนคอเดโรพี่แกยิงถึงเกือบ 30 ประตูและ4 แอสซิสต์นะถือว่ายอดเยี่ยมจัดๆแต่ว่าเหนืออื่นใดครับคาราซาสคือนักเตะที่ดีที่สุดในปีนี้ของเราครับยิงไปถึง 35 ตุงครับกดไป 20 แอสซิสต์ โดยรวมๆเนี่ยเขามีบทบาทกับการทำประตูทั้งหมด 55 ลูกครับโอ้โหเรียกว่าตึงจัดๆเลยนะส่วนคอบบี้เมนูนะครับผมในฤดูกาลแรกครับทุกคนลงไป 52 เกมผมมองว่าก็มีโอกาสได้ลงเยอะแต่ Impact ยังไม่หนาเท่าไหร่นะทุกคน Impact ค่อนข้างน้อยนะครับผมถึงแม้จะลงเยอะแต่ว่าเรตติ้งอยู่ราว 6 กลางๆเท่านั้นเองก็ต้องปรับตัวต่อไปนะส่วนคนต่อมาครับคือทางด้านของปาโบกาบี้ครับในตำแหน่งกองกลาง CM ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราซื้อมาก็คล้ายๆกับไมนูครับยังอารมณ์แบบตัวเข้าหากันไม่ค่อยได้นะก็ต้องให้เวลาต่อไปเพราะเรตติ้งก็ใกล้ๆไมนูเลยครับและใน part หน้าครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อแล้วกันนะครับผมว่าทางด้านของ FC Andorra ครับจะมีแผนการอย่างไรสำหรับการต้อนรับ UCL ครั้งแรกทุกคนแน่นอนครับปีนี้เราเสริมทัพเข้ามายังดูไม่ได้เฉียบขาดเหมือนตอนปีแรกๆครับทุกคนแต่ว่าอนาคตในปีหน้าเนี่ยเราจะต้องมาปรับปรุงแก้ไขดูซิว่าเราจะได้ budget เท่าไหร่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันใครชอบขอคนละหนึ่งกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บอยวันเดอร์ฟักและเจอกันใหม่ใน part ต่อไปต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ